ฝันเห็นจักรพรรดิหรือพระเจ้าแผ่นดินของต่างประเทศ ทายว่าจะได้เดินทางไกล หรือผู้ใหญ่ต่างชาติจะคอยช่วยเหลือ หรือถ้ายังเป็นโสดอยู่ จะได้พบเนื้อคู่ที่เป็นคนต่างชาติต่างภาษาที่มีฐานะดี เลขเสี่ยงโชคลงทุน 98 09 919 914 098 968 ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ขอบคุณมาก สวัสดีครับ